เออเอาเรื่องของเจ๊บิวเนี่ยยังไงคะเนี่ยคุณผู้ชมคะมันจะมันเหมือนจะไม่จบเนาะ
อืม ครับ อ๋อร้านอาหารนครพนม
อืมร้านอาหารนครพนมที่บินมา
อือฮึ
สามหมื่นเอ็ด น่ะงานเลี้ยงสามสิบคนเนี่ยนะคะ
ครับ อ่า
เอาเอายังไงดีเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเจ๊บิวกับสามีก็ออกมาพูดทำนองเดียวกันนะคะว่าก่อนที่จะมีการเข้าไปทานอาหารงานเลี้ยงกันเนี่ยนะคะมีการทดลองชิมก่อนด้วยนะแต่ไม่ใช่คุณเกียรติภูมิซึ่งเป็นคนที่เอามาโพสต์
อือฮึ อ๋อนี่เรื่องเรื่องที่ทะเลาะกันใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่คุณเกียรติภูมิที่คนเอามาโพสต์เนี่ยเป็นคนไปชิมแต่ปรากฏว่าเป็นเจ๊โอซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติสนิทกันเจ๊โอเป็นคนสั่งเลยว่าให้ใช้วัตถุดิบใหม่สดแกะกล่อง
ครับ อืม อืม
เออนะคะแต่ว่าเรื่องของคุณเกียรติภูมิเนี่ยก็เป็นแค่คนมานั่งร่วมวงอาหารเท่านั้นเองนะคะ
อืม
เนี่ยก็เลยไม่ทราบเจตนาว่าเอามาเผยแพร่เนี่ยเพื่ออะไร
อืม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 
แล้วก็ยืนยันว่าอาหารเป็นเกรดพรีเมียมอย่างเช่นเนื้อโคเนี่ยก็เป็นริบอายจากโคนยางคำ
อืมอืม อืม อืม
น้ำมันก็เป็นน้ำมันมะกอกอย่างดีขวดละสองพัน
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
กระเพาะปลาน้ำแดงก็หม้อละ ห้าพัน เนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
แล้วแกก็ท้าด้วยนะบอกว่ากระเพาะปลาน้ำแดงเนี่ย
โอ้นี่ใช้น้ำมันนี่เลยเนี่ยน้ำมัน
อ่าเนี่ยน้ำมันแบบนี้แต่ว่าน้ำมันแบบนี้ก็มีคนที่เป็นเขาบอกเขาเขาเขาผู้รู้อะนะเขาบอกว่าเอ๊ะน้ำมันนี้มันไม่ใช่น้ำมันทอดนะ
<laughs> เอาให้เห็น นะ อ้าวเหรอ
มันเป็นน้ำมันที่ใช้กับราดสลัดว่างั้นนะ
เออก็ไม่รู้นะ
เออ อันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ก็อาจจะหลากหลายเมนูมั้ง
เอาเป็นว่าอย่าอย่า
เออเราถ่ายมาถูกต้องหรือเปล่าล่ะ
อย่าไป
อืม
อย่าไปสนใจอะไรมาก
เอออย่าไปลงรายละเอียดขนาดนั้นเลยอืม
ค่ะ แต่ว่าเจ๊บิวเนี่ยณวันนี้แกท้าให้ลองชิมกระเพาะปลาน้ำแดงของเธอนะ อ่าย้ำว่า
ไอ้ที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องบอกว่าหาว่าแพง
อ่า
ไม่สมเหตุสมผลน่ะเหรอ
หม้อละห้าพันที่ว่าเนี่ยแกบอกว่าเดี๋ยววันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมากันเยอะๆนะคะจะให้กินฟรีเอ้
อ่า อ่า กินฟรี
ยกินฟรี
จริงเหรอ
ไปฟังดูค่ะ
นี่ก็มาจบด้วยดีค่ะเอาจริงๆแล้วทางฝั่งนู้นก็น่ารักมากนะคะ
นะ
ขอบคุณทาง
อืม อ่า
ฝั่งนู้นพี่เกียมจริงๆเป็นคนน่ารักมากนะแต่อ่าเจอเพิ่งเจอกันวันนี้
อืมเจอกันแล้วนะ อ่า
ซึ่งแบบโอ้มาเจอตัวจริงแล้วพี่เขาน่ารักมากค่ะก็ขอบคุณด้วย
ครับ
แล้วก็วันเสาร์นี้อีกนิดนึงนะคะ ที่อยากให้ไปลองชิมกันดู เพราะว่าบิวจะทำไปแสดงความคิดเห็นให้กับลูกค้าทุกท่านก็คือลองไปทานกันดูไปชิมกันดูแล้วอ่ะคิดเห็นยังไง
อืม
พอใจไหมกับรสชาตินี้แล้วควรสมควรทางร้านสมควรจะตั้งราคาเท่าไหร่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยแสดงความคิดเห็นแล้วบิวก็จะเอาความคิดเห็นของลูกค้าทุกท่านเนี่ยลงกล่อง
ครับ
แล้วพอถึงเวลาบิวก็จะมาจับ
ครับ ครับ
รางวัล ถ้าสมมติ
มีปูไหมมีปูมีเซอร์ไพรส์มีใส่ปูไหมกระเพาะปลา
อันนี้อันอันนี้ต้องไปชิมต้องไปดูต้องไปตามดูค่ะ
อ่าต้องไปดู ต้องไปดูตัวเองนะครับ
ว่าคุณภาพแบบนี้เราควรจะขายราคาเท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าช่วยกันแสดงความคิดเห็นอ่า
ครับ อ่า
ถ้าสรุปแล้วก็คือ บิวเอาความคิดเห็นไปลงกล่อง เราก็มาจับฉลากกัน
นะ
ผู้โชคดีจะเป็นใคร
เอ่อ บ้านและหนี้สินไหมโอ้ไม่ใช่นะมีรางวัลอะไรไหมเจ๊
อ่า gift voucher สองพันค่ะจากทางร้าน
อ่านี่คือเจ๊บิวล่าสุดเลยนะคะ จะเลี้ยงกระเพาะปลาฟรีๆเลยยี่สิบเก้า
เออ อ๋อ
มกราคมนี้ และชวนด้วยให้มากันเยอะๆนะคะ
เพื่อทดสอบกันเลย
ท้าให้ลอง เรื่องคุณภาพอ่าแกจะทดสอบเรื่องคุณภาพนะคะ
อ๋อ เออเอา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 
อ่า ว่าเกรดพรีเมียมยังไงบ้าง
ครับ เออเอา
เออ เอาเอาเอาเท่านี้นะคะ
เออ
เพราะว่าเรื่องของการคุยกันระหว่างคู่
ครับ ความเรื่องความขัดแย้งก็จบแล้วเหรอ
คู่กรณีเขาเห็นว่า
เห็นว่าจะมีเชิญมาเจรจากันใช่ไหม
จะบ่ายวันนี้แหละเขาคงเจรจากันอยู่นะคะคงไม่มีอะไรมากละค่ะเห็นบางกระแสก็บอกว่า
ครับ อ๋อ
คนที่มากินเนี่ยก็เออถ้ามันเป็นเกรดพรีเมียมจริงๆก็ยินดีจ่ายอืมก็รู้ต้นทุนของร้านแล้ว
อืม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  ครับ
ค่ะ
อ่ะก็เอาเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ